สวัสดีครับสปอร์ตขับ 4 คันนี้ราคารถ 1,59,000 บาท คันนี้เพิ่มสีส้มอีก 10,000 บาท เป็นราคารถ 1,69,000 บาท คันนี้ยกถึง 3 นิ้วใส่แม็กขอบ20พร้อมกับชุดเหล็ก Hamer รอบคัน เดี๋ยวเราไปดู detail ของตัวรถกันว่าแต่งอะไรกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับด้านหน้าใส่กันชนหน้าเหล็กของ Hamer รุ่น Atlas Series พร้อมกระจังหน้าของ Victor นะครับสกู๊ปทรงฟิตเป็นรูปม้าสีส้มด้วย คันนี้ยก 3 นิ้วเปลี่ยนปีกนกเป็นของ Profender ใส่ยางของ Crusader Wild Tiger 33 เลยนะครับแม็กแวมไพร์ลายสีดำด้านสวยๆเท่ๆเลยบันไดข้างของ Hamer รุ่น Shadow Series นะครับเท่ๆแบบนี้เลย Hamer รอบคันเลยสำหรับตัวสปอร์ตขับ4สีส้มคันนี้นะครับแต่งสวยๆเท่ๆรอบคันนะครับ ด้านบนเราใส่ไฟเป็นไฟเข้าแคมป์ด้วยนะเป็นไฟสปอตไลท์ LED แสงสีขาวเท่ๆแบบนี้เลยนะครับภายในจอ Sync 4A 10 นิ้วต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทางพร้อมระบบ Cruise Control เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดพร้อมการปรับโหมดออฟโรดถึง 6 โหมดเลยนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทา รอบคันแต่งสวยงามสำหรับตัวสปอร์ต 4x4 สีส้ม Serena Orange คันนี้นั่นเองนะครับโอ้โหรอบคันแต่งสวยงามมากเลยสำหรับคันนี้นะครับสปอร์ต 4x4 ชุดเหล็ก Hamer รอบคัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับพี่แฟนเพจทุกท่านได้ดูชุดแต่งรอบคันกันแล้วนะครับคันนี้ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับมีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับฟอร์ด แอปเปิลเกษตรนวมินทร์จัดให้เลยแบบนี้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ